ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
เออทำไมต้องทำตาขวางด้วยช่วยชนะผมได้กันเหรอให้ชกก่อนหนึ่งหมัด sample ดูก็ได้เอาเลยเฮ้ย เลือดไหลเป็นโลหิต ทำไมมือหนักอย่างเงี้ยถ้านายครึ่งจีนเนี่ยฉันก็ครึ่งมืดแล้วมั้งเราเพื่อนกันแต่ฉันเจ๋งกว่าแกไม่ได้แค่สูงดำขำดีส่วนฉันน่ะเข้มดีตีอินเตอร์
และตอนที่ผมกำลังนั่งเขียนไอ้เจ้าความรู้สึกแปลกๆเหล่านี้ เธอก็คงกำลังเขียนถึงผมอยู่เหมือนกัน นี่เป็นการ เตรียมการแยกทางของเรา
เราเป็นเด็กมองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนี่ยเห็นหัวคนแค่สองคนในห้องพากย์อ่ะแต่คนสองคนนี่สามารถทำให้คนหัวเราะก็ได้ร้องไห้ก็ได้เขาสะกดคนทั้งโรงได้เลยสองคนในห้องพากย์ต้องเก่งจริงๆก็เลยอยากเป็นอย่างนั้นวันดีคืนดีก็มีน้าปื๊ดอ่ะชื่อน้าปื๊ดเป็นคนข้างบ้านบ้านอยู่ติดกับบ้านแม่พี่ไง อยากพากย์หนังใช่ไหมแล้วก็มาถามอยากจะเป็นนักพากย์ก็ไปเลยเดี๋ยววันนี้ไปดูน้าหนึ่งรอบแล้วรุ่งเช้าไปอ่าวลึกเหนือกระบี่โต๊ะพากย์เลยฮะเอางั้นเลยเหรอบอกเอาไปถึงในทุ่งปั๊บ ฝนตกอย่างหนักไฟดับไม่ได้ฉาย ไม่ได้ดู แล้วน้าปื๊ดรุ่งเช้าเออน้าก็กลับหาดใหญ่ก่อนนะน้ามีธุระโต๊ะไปอ่าวลึกเหนือเลยเฮ้ย หนังก็ไม่เคยเห็น บทพากย์ก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าเขาพากย์หนังกันยังไงไม่เคยรู้เรื่องเลยพากย์ไปพากย์มาก็ถูกทั้งโหทั้งอะไรทุกอย่างเพราะเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะหนังมันมีหกม้วนพากย์ไม่ได้สี่ม้วนบทหมดแล้วกระป๋องโอเลี้ยงเมื่อก่อนเขาโอเลี้ยงเขาใส่กระป๋องนมอ่ะเคลี้ยงมาห้องพากย์ก็โป้งเข้าหัวคนดูโหหยุดพากย์ได้แล้วอะไรเงี้ยมันมันทนไม่ไหวแล้วคนดูว่าทนทนไม่ทนไม่ไหวแล้วเพราะเราเละมากเละเทะเลยจริงๆเจ้าของโรงอ่ะชื่อโกเต็งจำได้จับไมค์มาพูดบอกถ้าใครพากย์ไม่เป็นก็ไม่ต้องโหถ้าพากย์เป็นขึ้นมาพากย์แล้วก็ส่งไมค์มาอ้าวพากย์ต่อไม่ท้อโอกาสมาแล้วเอาเลยแล้วไปต่อมันเอาเรื่องนั้นแล้วไปอีกนะไปท่าชนะจากท่าชนะก็มามาปะเหลียนมาท้ายเหมืองก็เริ่มเริ่มเข้าเข้าทางเริ่มจับจังหวะถูกแล้วเริ่มจบพร้อมหนัง แต่ก็ยังไม่ได้เรื่องอ่ะรู้แหละไม่ได้เรื่องหรอกก็ไล่มาเรื่อยๆก็เริ่มเป็นมาตอนต้องอายุประมาณยี่สิบห้ามั้งก็เข้ามากรุงเทพเลยพอตอนนั้นมันเริ่มมีหนังเสียงไทยในฟิล์ม ลงไปตามต่างจังหวัดงานก็เริ่มไม่ค่อยมีก็มากรุงเทพมากรุงเทพก็มาพากย์พวกโรงชานเมืองก่อนแล้วก็มีจังหวะที่ช่องสามก็ขาดคนก็ดึงเข้าไปพากย์อยู่ช่องสามเกือบสิบปีอ่ะช่วงกลางๆที่อยู่ช่องสามก็คือมีงานใหญ่เข้ามาแล้วก็เริ่มเป็นทีมพันธมิตรขึ้นมาแรกๆคือจะดึงคนที่บางทีไม่ได้อยู่ในทีมเราอ่ะ ใครก็ได้เสียงเหมาะกับตัวละครที่เรารับหนังมาเราเห็นหนังก่อนเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เหมาะอยู่ตรงนั้นตรงนี้เฮ้ย สนใจไหมมาช่วยกันหน่อย ไม่ไม่เป็นศัตรูกับใครนะเราเป็นมิตรกับทุกคนดีกว่าเออมาไหมมาไหมเออเงี้ยอะไรเงี้ย นั่นคือคือจุดจุดตรงนี้
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว อา สิบสาม อา สิบสาม อา สิบสาม ท่านปู่
มีเรื่องอะไรเหรอ
อา สิบสามดูให้ดีนะเผื่อไส้ในอาจจะเป็นปลาเค็มอีก
ว้าว
ว้าวกระบี่อายาสิทธิ์จริงด้วย
กระบี่อายาสิทธิ์จริงๆด้วย
โอ้ยช่างเป็นแข้งที่วิเศษจริงๆก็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  ถุย <laughs> ขอขัดดูหน่อยเผื่อจะเจอเลขเด็ด
นักพากย์ผมเข้ามาเป็นนี่ผมมาเจอกับคือเพื่อนพี่ชายผมเนี่ยเขาเป็นนักพากย์อยู่แล้วแต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่คิดอะไรก็มาไม่มีงานทำไม่ได้ทำอะไรก็นึกขึ้นได้ว่ามีพี่คนหนึ่งอยู่เฉลิมกรุงก็เลยมาหาเขาเขาจำได้เขาก็เลยเอออู๊ดชอบพากย์หนังนี่แต่เดี๋ยวไปกับพี่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ติดสอนให้ตามเขาไปฮะไปตามงานวัดไปอย่างเงี้ยไปก็ได้ซึมซับกับไปตรงนั้นมา เมื่อก่อนผมพากย์คนเดียวนะ ผมพากย์คนเดียวทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งเรื่องทั้งเรื่องอะพากย์คนเดียวไอ้วันไหนที่ไม่มีบทไปก็เจริญสุขเลยผมเคยนับดำหนังอินเดียเนี่ยที่จังหวัดราชบุรีผมแทบตายแล้วหนังอินเดียเนี่ยมันจะโชคดีตอนที่มีเพลงเท่านั้นเนี่ยแต่ตอนไม่มีเพลงก็โอ้โหให้เละไปเลยเชียวดำกันเจอทั้งไอ้เด็กชายมันสงสาร หนังเจ็ดม้วนน่ะไม่มีบทน่ะมันก็ฉายม้วนหนึ่งม้วนสองแล้วมันก็โดดไปม้วนหกม้วนเจ็ดเลย จบ มันให้จบ ไม่งั้นเละแน่
สามปีหลังเนี่ยฉันศึกษาคำสอนศาสนาพุทธฝึกวิทยายุทธวูซูได้สายดำทุกค่ำไปคลุกอยู่อาบอบนวดฮ่องกงการ์เด้นเน้นเฉพาะขาวสวยหมวยอึมสะบึงกับสาวจีนฉันเป็นลูกครึ่งแล้วเว้ย
มันก็ง่ายๆเหมือนกับการ drift นั่นแหละยังไงนั่นเหรอก็ทำ braking ตอนเข้าโค้งเพื่อหักรถเข้าข้างทางเป็นยังไงล่ะ เจ๋งไหม
คืออยากเป็นนักพากย์มาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ อาศัย ความสนใจความอยากรู้ สงสัย ก็ถามถามถามรุ่นใหญ่ถามที่เป็นแล้วศึกษาลักจำเข้ามาเขาพากย์ตัวนี้เขาพากย์ลักษณะไหนพากย์ยังไงเสียงต่ำใหญ่โกง ตลกก็จะออกแหลมๆทะลึ่งตึงตังเฮฮาอะไรประมาณนี้ฮะ พระเอกก็จะไปแบบนุ่มๆนุ่มนวลไปตามบุคลิกหนังทำเสียงยังไงที่จะให้คนดูรับได้ ทำเสียงยังไงให้เหมือนคนคุยกันไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปถามรุ่นครูอาจารย์ จากนั้นเราก็ค่อยๆพัฒนา มาเป็นตัวเรา
เขาว่าชีวิตฉันยิ่งใหญ่ขึ้นมาจากกองกระดูก แต่ฉันไม่ยอมรับพวกนายเพิ่งมาอยู่กับฉันประวัติยังขาวสะอาด จะเลือกเดินยังไง พวกนายตัดสินใจเอง ผมก็จะดูว่าคุณจะตายเมื่อไหร่ คุณเคยเห็นคนไปงานศพแล้วจับมือกับศพไหม ครับ
ส่วนมากพี่จะพากย์พวกร้ายๆตลก ตลกร้ายๆแบบพวกเจ้าพ่อหนังจีนอะไรเงี้ย
เฮ้ยเจ้าเป็นใครมาจากไหน ทำไมไม่มาที่นี่เฮ้ยรอเจ้าตั้งนาน
อะไรเงี้ยประมาณนี้ประเภท ตลกแบบไม่ร้ายจริงอ่ะก็พากย์หลายทีมนะลูกนะพากย์ไปพากย์มาก็มาเจอเจอกันก็เรียกกันมาพากย์ตรงนู้นนี่ตรงนี้หน่อยตรงนั้นก็เลยน้าโต๊ะก็เลยชวนมาร่วมงานกันว่าเอามามาอยู่ด้วยกันมาตั้งทีมกันอะไรกันก็อยู่พันธมิตรนี่มาสิบกว่าปีแล้วนะตั้งแต่เปิด ตั้งแต่ยังไม่มีห้องอัดจนทำกันเรื่อยมาสองห้องสามห้องแล้วเนี่ย
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจันทร์พุธศุกร์ปิดน้ำตามเวลา อังคารพฤหัสเสาร์หยุดจ่ายน้ำให้มันรู้สักบ้าง ใช้ไม่บรรยักบรรยัง เดี๋ยวกูจะให้ขุดบ่อใช้เองอาบให้มันขี้กรากขึ้นไปเลย
เป็นเสียงหลักก็คือเป็นตัวเอก แล้วโดยเฉพาะตัวที่เข้มๆอ่ะเข้มๆห้าวๆอะไรเงี้ย แล้วก็หรือจะเป็นแก่นๆตลกตลกก็จะเป็นพี่ ถ้าเป็นสามก๊กพี่ก็เป็นเจ้าเวยค่ะเอ่อพี่อยู่ในกองถ่ายก่อน แล้วก็สมัยก่อนสิบยี่สิบปีก่อนเขาจะบอกบท แล้วพี่ก็เป็นคนบอกบท แล้วก็จะอยู่กับบท แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งมีโอกาสได้มาคุมพากย์หนัง ก็มาดูพวกพี่เขาพากย์กัน ขอพากย์ตัวนี้อะไรเงี้ย แต่ก็คือว่าเขาให้พากย์ไปเลยตามสบายนะคะเขาไม่ต้องมานั่งดูเลย พอพอฝึกพากย์ได้สักสักนิดหน่อยประมาณได้สักปีปีกว่า ก็ อยู่มาวันหนึ่งพี่โต๊ะก็โทรไป มาพากย์หนังด้วยกันไหม ก็เลยมาเลย มาตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ ห้าปีแล้วมั้ง
คุณกลับเลือกที่จะแต่งงานมีครอบครัว เปลี่ยนจากนักซิ่งรถ มาเป็นคนขายเต้าหู้
ผมเริ่มมาจาก control ก่อนเหมือนน้องหนึ่งเนี่ย เป็น control มาก่อนเป็น control มาสามปีแล้วก็อยู่ข้างหลังเนี่ยคอยอย่างเหมือนน้องหนึ่งนี่แหละ ทำทำไปแล้วก็เอ๊ะ เห็นอาเขาพากย์กัน เราก็น่าจะทำได้น่าจะลองลองดูบ้างอะไรเงี้ยก็เริ่ม ก็เริ่มฝึกเริ่มพากย์มา จากชายหนึ่งชายสองเสี่ยวเอออะไรก็ว่ากันไปตัวไกลๆขอบจออะไรอย่างนั้นน่ะ ก็พัฒนามาเรื่อยก็ ก็มาเรื่อยๆมาจนถึงทุกวันนี้
ความจริงคนที่ผมชอบคือเสี่ยวเฟิน และเสี่ยวเฟินก็ชอบผมเหมือนกัน แต่เสี่ยวโอ๊กยังไม่แย่งผมอีก
พากย์เป็นหลายตัวนางเอกค่ะ ก็ สลับกับพี่อีกคนไปอะค่ะ สลับกับพี่นางเอกอีกคนนึง ก็เป็นนางเอกอย่างนางเอกตัวสาวๆอะไรพวกเนี้ย หรือไม่ก็เด็กๆอะไรเงี้ยฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มาสักทีเล่ารอนานแล้วนะจะให้ทำยังไงเนี่ย อย่าให้เจอนะ จะโดนแน่เลย เมื่อก่อนทำงานที่นี่มาสมัครงานรับโทรศัพท์อะไรเงี้ย อืม แล้วก็ค่อยๆไล่ไปแล้วก็อยู่อยู่กับตรงเนี้ยมานาน แล้วเราเห็นเขาพากย์หนังเนี่ยมีคนมาฝึกพากย์ เราก็เลยเออ เขาฝึกพากย์ได้เราก็น่าจะทำได้บ้างแล้วก็เลยมานั่งท่องบททุกวันทุกวันพักเที่ยงเงี้ยเวลานักพากย์เขาออกไปทานข้าวเราก็มานั่งท่องบทมานั่งอ่านอ่านอ่านออกเสียงให้เยอะๆให้เขาได้ยินว่าเราน่าจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยให้เขาเห็นบ้างเงี้ย
พ่อพ่อตื่นเร็วๆตื่นสิ ตื่นสายแบบนี้นะเดี๋ยวโดนแม่ดุหรอกไปส่งหนูไปโรงเรียนไม่ทันนะ
อะไรเงี้ยประมาณนี้เฮ้ยอาย
มาลงไป
เออทำไมอ่ะ
เหม็นหน้าคนประเทศนี้
ประเทศไหน
ก่อยกันผมไม่รับใช้ผู้ไอ้กัน
แต่ผมคนจีนนะ
แต่คุณมากับเขาคนชาตินี้ชอบใช้ความรุนแรงเสมอชอบก่อสงครามฆ่าคนนู้นคนนี้ผมละเซ็งไอ้กันโคตรๆเลย
ฟังนะเว้ยเราอารมณ์บ่จอยเราเพิ่งจะโดนไอ้ฝรั่งเศสตกกระเปียกทำเราตูดมาน่ะ
ใส่แหวนวงเบ้อเริ่มด้วย
นาฬิกาตั้ง
พวกคุณคือวายร้ายที่น่าสมเพชชอบใช้มาตรการรุนแรงชอบข่มเหงชาติที่เล็กกว่า
ไอ้ไม่จริงอเมริกาไม่ใช่ผู้ร้ายนะ
อ๋อ ลืมแนะนำตัวไปฉันก็คือผอ.สถาบันวิจัยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะชื่อของฉันก็คือปีศาจหนูผู้เชี่ยวชาญพิเศษนี่นามบัตร แท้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 เดี๋ยวว่าอึ๊บออกได้แล้ว อ๋อแกนี่เองอ่าเจอแย้ว
ช่วงแรกที่เราพากย์เราโชคดีได้หนังดีๆมาส่งด้วย เป็นหนังที่ตลกหนังสนุกอะไรเงี้ยมันมาส่งเราเยอะเลยแหละ ได้หนังโจซิงฉือเข้ามาหนังดีๆของ ของเกาหลีเข้ามาใหญ่ตัวร้ายในเจียมเจี้ยมอะไรนี้เข้ามาซึ่งหนังมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วตัวเนื้อหนังของเขาอ่ะ เราแค่เอามุก สถานการณ์บ้านเรามุกสถานที่อะไรก็ใส่เข้าไปแต่ให้ถูกจังหวะหน่อยแค่คุมจังหวะจากโคนของการปล่อยมุกรับมุกเท่านั้นเองอย่าให้แบบสาดกันกระจายแบบต่างคนต่างก็สาดมุกกันไปแล้วเถอะงั้นมันก็จะไม่ขำแค่เราไปนั่ง จับจังหวะการส่งมุกรับมุกให้ดี มันก็จะเข้ากับหน้าหนังพอดีมันก็จะขำเอง
คือบางทีเราเห็นภาพเนี่ยแฟบพอดูไดล็อกเพื่อนปั๊บเออมันอย่างนี้ปั๊บปุ๊บใส่กันเลย หรือบางทีถ้าไม่งั้นก็เฮ้ยผ่านไปแล้วเอ้ยตรงนี้ถ้างั้นเราเอามาเปลี่ยนใหม่ดีไหมเอาคนนี้พูดคนนี้มานะไอ้คนนี้รับคำนี้ไปนะคืออย่าแซงกันถ้าต่างคนต่างเล่นแล้วมันจะเละ
ตัวประกอบนี่มันหลากหลายนะลูกนะมันไม่รู้ว่ามันออกมามันจะมาทำอะไรต่ออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยลูกบางทีเดินไปรถจะชนอย่างเงี้ยมันก็ต้องร้องอะไรต่ออะไรแล้วก็ต้องหามุกใส่ไปอะไรไปใช่ไหมลูก เราก็ต้องใส่ไปเรื่อยต้องหามุกไปเรื่อยพี่อ่ะส่วนมากจะขึ้นมาเลยช่วงเวลาพากย์อะลูกมันจะออกมาปุ๊บตรงนั้นไปเลยอัตโนมัติไปเลยมันอยู่ที่ชั่วโมงบินเราด้วย แล้วชั่วโมงการทำงานที่ว่าเราผ่านมาเยอะ เราเจอมาเยอะไงลูก เวลาเราเจอหนังเจออะไรเนี่ยเราจะได้เปรียบเราจะอุ๊บอัพอุ๊บอัพเราจะได้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราจะเร็วได้เลยเราจะคิดเปรียบเทียบได้เลยว่าเออเราควรจะเล่นมุกอะไรตัวไหนอะไรยังไงเงี้ย
ก็ก่อนสมมติว่าถ้าหนังมันเข้ามาเนี่ย พี่จะได้ดูหนังก่อนเห็นหนังปั๊บพอเห็นแนวทางหนังเราก็จะคุยกับเด็กเฮ้ยมีคำพูดอะไรแปลกๆหรือเปล่าดูทีวีเรื่อยๆโฆษณามีอะไรไหมเพลงอะไรมีอะไรไหมอย่างเงี้ยก็จับมาจับมาใส่จับมาใส่ มีโพยไว้อันหนึ่ง กระดาษเล็กๆไว้ในกระเป๋าเฮ้ยคำนี้พูดอะไรวะเออเฮ้ยมีงานเข้าเหรองานเข้าจดไว้เออแล้วดูจังหวะหนังใส่ให้มันตรงกับตรงหน้าหนัง เนี่ยฝืนหนังนั่นเอง อาจจะเหนื่อยหน่อยหนังตลกจะเป็นหนังที่พากย์ยากที่สุด
ถ้าฉันส่งเสียงร้องออกมาจากห้อง ถ้าหากผู้หญิงได้ยินเสียงเพลงกรง กลางสายฝนพรำนะ อ่าจากเสียงกรง
นุชทำเสียงตื่นเต้นหน่อยได้ไหม ผู้หญิงมีเสียงเพลงกลม
อีกที
เร่งเราหน่อย อีกที
ไม่ทันแล้ว ถ้าหากผู้หญิงได้ยินเสียงเพลงกรง กลางสายฝนพรำๆนะ ชีวิตและวิญญาณต้องหลุดจากร่างเลย
ตอนแรกที่พี่มาพากย์ พี่เป็นทุกข์มากที่พี่มาพากย์ทีมพันธมิตรนะพี่โตอาจจะไม่รู้เครียดมาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่ พี่พี่โตทำงาน เนียบทุกอย่างถ้าเขานั่งอยู่นะเขาทำเนียบทุกอย่างหลายๆอย่างที่ต้องปรับใหม่หมดทั้งปรับให้เข้ากับทีมทั้งแบบ เครียดอยู่สามปีนั้นคือเป็นทุกข์มากเครียดมากพี่เห็นพวกพี่ติ่งพี่โต๊ะ พวกพี่เล็กอะไรเงี้ยเขาพากย์กันแล้วเขาสนุกเขามีความสุขมากคือคิดอยู่คนเดียวว่าเมื่อไหร่ที่เราจะนั่งลงแล้วเราพากย์ได้อย่างเขาแล้วมีความสุขเหมือนที่เขาเป็นแล้วไม่ต้องมานั่งเครียดอย่างนี้ก็คือทุกวันนี้มีความสุขกับที่ตัวเองได้นั่งพากย์แล้วก็แบบเหมือนกับมันเหมือนกับเล่นสดหรือเปล่าไม่รู้เนาะพี่ว่าเนาะมันเหมือนกับเราเล่นสดแล้วแล้วเราแบบได้เลยในทันทีอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวนี้มันเหมือนถูกผีสิง <laughs> ถ้าไม่ได้พากย์หนังนึกภาพไม่ออกว่าจะไปอยู่ยังไง
ฉะนั้นบอกทุกคนว่า ถ้าหนังตลกขยี้ และใช้ความรู้สึกทำงาน รู้สึกกันมายังไงพูดไปอย่างนั้น แต่ถ้าหนังจริงจังหนังซีเรียสไม่ต้องไปแตะ คำหนึ่งก็ไม่ต้องขำ ถ้าทางหนังไม่ให้อย่าไปบิด เพราะเมื่อก่อนใหม่ๆเคยไปบิดอยู่เรื่องสองเรื่องจนเสียใจจนบัดนี้ เคยมีเรื่อง Battle Royale อะไรสักอย่างหนังมันโหดแล้วมันเคร่งเครียดมากเราก็ถูกสั่งมาว่าเฮ้ยควรจะขำเราก็ขำเข้าไปแต่พอมาบัดนี้มานั่งดู ดี วี ดี ซื้อมานั่งดูหนังแล้วก็เสียใจอ่ะบางสิ่งบางอย่างแต่แรกๆเรายังไม่มีเราไม่สามารถจะไปต่อรองได้แต่พอช่วงห้าปีเจ็ดปีหลังเนี่ย ก็จะทางหนังไม่ให้นะไม่ต้องขำ ไม่เล่นคือไม่เล่นช่วงนี้เรามีสิทธิ์จะตรงนี้ได้
ผมโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าผมได้จับ ตัวละคร แล้วคนดูรู้จักหมด อย่างโจซิงฉือเงี้ยที่จะมีคู่เขาคืออุโมงตะในซาวเขากับเสียงผมเนี่ยมันจะเสียงเดียวกันเลยอย่างอุโมงตะเนี่ยเหนื่อยฮะเวลาพากย์เขานี่เหนื่อยมากเขาเป็นคนที่เล่นหนังไม่หยุดอ่ะนึกออกไหมเขาเล่นหนังทั้งตัว ในขณะที่เขาไม่มีไดล็อกพูดเขาไม่มีอะไรแต่เขาก็เล่นเขาก็เล่นอ่ะเขาไม่ยอมหยุดอ่ะ พระเอกพูดเขาก็กึกกักกึกกักอยู่ข้างๆอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอออะอืมอืมอะเอออะไรให้เขาตลอดเก็บตลอดตรงนี้สำคัญมาก
คนแปลบทนี่คือหัวใจของนักพากย์นะ เราจะพากย์ดีไม่ดีพากย์หนังให้คุณดีไม่ไม่ดีอยู่ที่คนแปลคนแปลต้องเข้าใจเรานะว่าฝรั่งพูดสิบคำคุณแปลมาสิบสองหรือสิบนี่ไม่ได้ ฝรั่งพูดสิบคุณต้องเหลือแปดเพื่อให้เราพูดให้ทันกับปากให้มันรู้เรื่อง ไม่ใช่พูดสิบแปลมาสิบสองสิบห้าจุดๆคนดูก็ไม่รู้เรื่อง ต้องมานั่งตัดคำพอเอาสมองมานั่งตัดคำแล้วสมองไหนไปคิดมุก หนังคุณก็จะไม่สนุกคืองานงานพากย์เนี่ยมันจะมีพรสวรรค์หนึ่งเสียงมาก่อน พรแสวงคือคุณต้องเข้ามาหาเอง มาหาจากห้องพากย์หาประสบการณ์เอาประสาทคุณต้องไวตาดูหูฟังปากพูดทุกอย่างสัมผัสกันหมด
หู ฟังซาว ฟังเพื่อเราจะได้รู้ว่าเสียงเขามาอย่างไงเขากระโชกโฮกฮากเขานุ่มนวลเขาอารมณ์ไหน เขาพูดเร็วแค่ไหนปาก พูดให้ไวพูดให้ชัดหนังพูดเร็วเราต้องเร็วหนังหยุดเราต้องหยุด ตา ต้องอ่านบทกวาดตัวหนังสือ ในขณะที่กวาดตัวหนังสือคุณก็ต้องดูหน้าหนังด้วยว่าคุณพากย์ทันเขาหรือเปล่ารอเรือรอลิงต้องให้มันชัดเจน อ่านหนังสือต้องอ่านบ่อยๆ เพราะหนังบางเรื่องเนี่ยมันจะพูดเร็วเป็นลิงเลย มันจะพูดชัดๆๆๆเรามัวแต่ไปนั่งสะกดเนี่ยหนังเข้าไปไหนต่อไหนแล้วเราตามหนังไม่ทันละ
นี่แหละใช่เลย สลับกับเดียวใช่ไหม
พูดใหญ่ใช่เลย เชิญเลยครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรา มีใจสักอย่างอะไรก็มันก็จะดูง่ายไปหมดใช่ไหมถึงจะมีอุปสรรคยังไงเราก็ข้ามมันไปได้เราก็จะไม่ไม่กับอะไรกับมัน ถ้ามีความชอบต้องมาอันดับแรกเลยล่ะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ มันจะต้องใช้ความอดทนสูงต้องฝึก แล้วก็ฝึกบ่อยๆด้วยไม่ใช่ว่าได้พากย์ได้แล้วก็จะจบอยู่แค่นั้นมันก็ไม่ใช่มันพากย์ได้แล้วก็ต้องพากย์ดีขึ้นไปอีก
เวลาพาเข้าไปพากย์หนังเนี่ยพาไม่ต้องคิดเรื่องอื่นแล้วไง คิดไปตามหนังอะไรเงี้ยมันมันมันทำให้เราลืมเรื่องอื่นๆไปเรื่องที่ไม่สบายใจหรืออะไรเงี้ย อยู่กับมันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอาจจะทำให้มีสติมีสมาธิขึ้น บ้าง
ความสุขสำคัญที่สุด ให้ความบันเทิงกับคนดู เป็นแค่เป็นผู้สื่อสาร ระหว่างหนังที่เขาสร้างมาแล้วให้คนดูเข้าใจ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้เราก็โอเคแล้วเราก็พอใจแล้วให้คนดูมีความสุขไม่ว่าจะสุขด้วยการขำหรือสุขกับความจริงจังของหนัง แค่นี้เราก็เราก็โอเคแล้วนะเราก็พอใจแล้ว